หิว เหมือนหิว จูมี่ไม่กลัวเหรอ
กลัวเลี้ยงควายมาก่อน
<laughs> No, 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 no.
อ่ะ นะโปะมัมมัมวาย <laughs> โอ้ my god เฮ้ย น้องมีความ friendly อยู่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อุ๊ย สวัสดีค่ะ อุ๊ย น่ารัก น่ารัก นี่คือท่าสวัสดีของน้องควายนะคะ ตัวนี้ชื่ออะไรคะเนี่ย
ชะม้อย ชะไม้
อ๋อ น้องชะม้อย
ชะม้อย ชะม้อย
อุ้ย มีชะหงายด้วย เฮ้ย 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 เห็นเสื้อสีแดงไม่ได้เลย อย่านะ อย่านะคะ อย่านะคะ อ่ะลูกอ่ะ มัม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 
ใจเย็น
มัมมัม กู๊ดบอย อุ๊ย เนี่ย ไปหาลูกควายน้อยกัน ไปเลย นี่เรา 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 นี่ก็จะเป็นที่ชมควายนะคะ ของรีสอร์ทนะคะ คือแบบธรรมชาติเน้นๆเลยนะคะที่นี่ เตรียมตัวขึ้นรถ
โอเค ตอนนี้เราก็พากันเล่นกับน้องควายจนหนำใจแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปทัวร์บริเวณภายในรีสอร์ทที่มีห้องพักสวยๆ
เป็นบ้านอยู่ในสวนนะคะ มีหลายหลังมาก
ๆ แล้ววิวธรรมชาติเขาคือสุดๆ ยิ่งเวลาตื่นเช้ามาบรรยากาศตอนเช้าของที่นี่คือสดชื่นไม่ไหว ใครที่ชอบ feel ธรรมชาติมีความส่วนตัวสันโดษนะคะ ต้องที่นี่เลย Natural Park Resort เดอะวังทอง
มากี่ทีก็ไม่เคยเบื่อนะคะที่นี่ เพราะว่าแบบธรรมชาติฮิวใจสุดๆ บ้านวิวสวน อุ้ยหลังนี้ก็สวย
นี่เป็นทรงนอร์ดิกนะ
โอเค ไหนๆก็มาแล้ว เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ ว่าภายในเขาจะสวยขนาดไหน โอ้โห เปิดประตูมาคือว้าวเลยสวยมาก หลังนี้เป็นบ้านพักสไตล์นอร์ดิกนะคะ ราคาก็อยู่ที่ประมาณ 2 ใบเทาต่อคืน คือภายในตกแต่งได้สวยแล้วก็น่าอยู่มากๆเลยค่ะ ใครได้มาเที่ยวที่นี่บอกเลยว่าคุ้มสุดๆเลยค่ะ เพราะว่าห้องเขาก็สวยแถมบรรยากาศภายนอกรีสอร์ทคือดีมากๆ มีน้ำตรงน้ำตกให้เล่น โซนนี้ก็จะมีอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าให้เราครบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกาน้ำร้อนตู้เย็น คือมีครบเลย มุมด้านขวานี่ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำเขาคือสวยมากๆ สวยทุกห้องจริงๆ คือจะบอกว่าบ้านแต่ละหลังนี่หรูน่าอยู่สุดๆ เหตุผลที่เรามาเที่ยวที่นี่บ่อยๆนะคะ ก็นี่แหละบ้านสวยบรรยากาศดี มีให้เลือกพักหลายแบบมากๆ แถมยังมีกิจกรรมให้เราได้ทำเพลินๆ ถ่ายรูปสวยๆ คือนอกจากจะชมควายแล้วก็ยังมีเก็บไข่ไก่ด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปเก็บไข่ไก่กัน สำหรับคลิปนี้ก็ต้องบ๊ายบายกันไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าต่อค่ะ